แร่แรร์เอิร์ทหรือแร่หายากเป็นเรื่องที่ไม่ใหม่สำหรับประเทศไทย แต่มีความสำคัญมากในการพัฒนาธุรกิจและเศรษฐกิจของประเทศ จึงเป็นเหตุผลที่สถาบันการศึกษา และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาทำงานร่วมกันเพื่อค้นหาแหล่งแร่แรร์เอิร์ทในประเทศไทย ซึ่งเป็นการที่จำเป็นเพื่อสร้างความสำคัญของประเทศ ในอนาคตแต่ว่ามีปัญหาที่การทำเหมืองแร่ในประเทศไทย อาจไม่คุ้มค่าตามที่คาดหวัง จึงมีการเลือกทางอื่นๆ ที่ความสำเร็จมากกว่าคือการแต่งแร่และสกัดแร่ให้ธาตุบริสุทธิ์ในโรงงาน ประเทศไทยมีศักยภาพในการแต่งแร่แรร์เอิร์ทแต่ก็ต้องมีการพัฒนากระบวนการและกฎหมายให้เหมาะสมกับการทำเหมืองแร่ในประเทศ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ลัดดาแต่งวัฒนานุกูลกล่าว แต่ที่น่าสนใจคือประเทศไทยมีการส่งออกแร่แรร์เอิร์ทออกไปยังต่างประเทศในอันดับสูง ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าพิจารณา และต้องการการบริหารจัดการอย่างดีเพราะแร่เหล่านี้ไม่ได้มาจากการทำเหมืองในประเทศแต่เป็นการนำเข้าและแต่งแร่ให้ธาตุบริสุทธิ์ในประเทศไทย จึงทำให้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพในการส่งออกแร่แรร์เอิร์ท แรร์เอิร์ทมันอยู่กับเราเสมอ แต่เราต้องมีการพัฒนาการบริหารจัดการและเตรียมความพร้อมให้ดี ทั้งในการสำรวจแหล่งแร่และการสกัดแร่ให้ธาตุบริสุทธิ์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ลัดดากล่าว เมื่อมีการส่งออกแร่แรร์เอิร์ทออกไปยังต่างประเทศในอันดับสูง จึงทำให้ประเทศไทยต้องมีการเตรียมการในการบริหารจัดการแร่แรร์เอิร์ทอย่างดี ซึ่งจะช่วยเพิ่มความสำคัญของประเทศในระดับโลก และสามารถเป็นเจ้าภาพในการส่งออกแร่แรร์เอิร์ทได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประเทศไทยมีศักยภาพในการแต่งแร่แรร์เอิร์ทแต่ก็ต้องมีการพัฒนาการบริหารจัดการและกฎหมายให้เหมาะสมกับการทำเหมืองแร่ในประเทศ อดิทัศน์ วสีนนท์ อธิบดีกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่กล่าว เพื่อเตรียมการในอนาคตประเทศไทยต้องมีการสำรวจแหล่งแร่แรร์เอิร์ทในพื้นที่ศักยภาพจัดเตรียมแผนบริหารจัดการแร่แรร์เอิร์ทและกำหนดแร่สำคัญของประเทศ ซี แอล เอ็ม เพื่อเตรียมตัวให้พร้อมในการส่งออกแร่แรร์เอิร์ทในอนาคต แต่ที่น่าสนใจคือการลงนามใน เอ็ม โอ ยู กับสหรัฐเกี่ยวกับการพัฒนาความหลากหลายของห่วงโซ่อุปทานของแร่ธาตุที่มีความสำคัญในระดับโลก ซึ่งทำให้ประเทศไทยเข้าเป็นส่วนหนึ่งในห่วงโซ่อุปทานของโลก แต่ก็ต้องมีการพัฒนาการบริหารจัดการและกฎหมายให้เหมาะสมกับการทำเหมืองแร่ในประเทศ เอ็ม โอ ยู นี้เป็นโอกาสที่ดีสำหรับประเทศไทย เพราะสหรัฐเห็นศักยภาพของไทยในการแต่งแร่แรร์เอิร์ท แต่ก็ต้องมีการพัฒนาการบริหารจัดการและกฎหมายให้เหมาะสมกับการทำเหมืองแร่ในประเทศ อดิทัศน์กล่าว เพื่อเตรียมการในอนาคตประเทศไทยต้องมีการตั้งคณะทำงาน เพื่อดำเนินการเรื่องแรร์เอิร์ทและปรับแก้ไขพรบแร่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อให้ครอบคลุมเรื่องของแรร์เอิร์ทให้ชัดและกำหนดแร่สำคัญของประเทศ ซี แอล เอ็ม เพื่อเตรียมตัวให้พร้อมในการส่งออกแร่แรร์เอิร์ทในอนาคต การแต่งแร่แรร์เอิร์ทและสกัดแร่ให้ธาตุบริสุทธิ์ในประเทศไทยเป็นเรื่องที่สำคัญ แต่ก็ต้องมีการควบคุมสารเคมีในกระบวนการสกัดแร่ให้รัดกุม เพื่อป้องกันการรั่วไหลของสารพิษไปสู่สิ่งแวดล้อม หรือชุมชนโดยรอบ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ลัดดาแต่งวัฒนานุกูลกล่าว เพื่อเตรียมการในอนาคตประเทศไทยต้องมีการพัฒนาการบริหารจัดการและกฎหมายให้เหมาะสมกับการทำเหมืองแร่ในประเทศ และมีการควบคุมสารเคมีในกระบวนการสกัดแร่ให้รัดกุม เพื่อป้องกันการรั่วไหลของสารพิษไปสู่สิ่งแวดล้อม หรือชุมชนโดยรอบ ประเทศไทยมีศักยภาพในการแต่งแร่แรร์เอิร์ทแต่ก็ต้องมีการพัฒนาการบริหารจัดการและกฎหมายให้เหมาะสมกับการทำเหมืองแร่ในประเทศ เพื่อเตรียมตัวให้พร้อมในการส่งออกแร่แรร์เอิร์ทในอนาคต อดิทัศน์ วสีนนท์กล่าว แต่ที่น่าสนใจคือการส่งออกแร่แรร์เอิร์ทออกไปยังต่างประเทศในอันดับสูง จึงทำให้ประเทศไทยต้องมีการเตรียมการในการบริหารจัดการแร่แรร์เอิร์ทอย่างดีเพื่อเพิ่มความสำคัญของประเทศ ในระดับโลก และสามารถเป็นเจ้าภาพในการส่งออกแร่แรร์เอิร์ทได้อย่างมีประสิทธิภาพ เอ็ม โอ ยู กับสหรัฐเป็นโอกาสที่ดีสำหรับประเทศไทย แต่ก็ต้องมีการพัฒนาการบริหารจัดการและกฎหมายให้เหมาะสมกับการทำเหมืองแร่ในประเทศ เพื่อเตรียมตัวให้พร้อมในการส่งออกแร่แรร์เอิร์ทในอนาคต อดิทัศน์กล่าว ประเทศไทยมีศักยภาพในการแต่งแร่แรร์เอิร์ทแต่ก็ต้องมีการพัฒนาการบริหารจัดการและกฎหมายให้เหมาะสมกับการทำเหมืองแร่ในประเทศ เพื่อเตรียมตัวให้พร้อมในการส่งออกแร่แรร์เอิร์ทในอนาคต และเพิ่มความสำคัญของประเทศในระดับโลก เพื่อเตรียมการในอนาคตประเทศไทยต้องมีการพัฒนาการบริหารจัดการและกฎหมายให้เหมาะสมกับการทำเหมืองแร่ในประเทศ เพื่อเตรียมตัวให้พร้อมในการส่งออกแร่แรร์เอิร์ทในอนาคต และเพิ่มความสำคัญของประเทศในระดับโลก ประเทศไทยมีศักยภาพในการแต่งแร่แรร์เอิร์ทแต่ก็ต้องมีการพัฒนาการบริหารจัดการและกฎหมายให้เหมาะสมกับการทำเหมืองแร่ในประเทศ เพื่อเตรียมตัวให้พร้อมในการส่งออกแร่แรร์เอิร์ทในอนาคต อดิทัศน์กล่าว แต่ที่น่าสนใจ